ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้จะเป็นโยคะท่าสวยประโยชน์เยอะนะคะ ทำวันนี้ได้ท่าสวยๆไปโพสต์อวดเพื่อนๆได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังได้ประโยชน์ทั่วร่างกายด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะเอาเท้าทั้งสอง เหยียดเท้าทั้งสองข้างไปด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราจะยืดบริเวณเอวกับสะโพกนะคะงอเข่าซ้าย ห้ามกระตุกเข่านะคะ เอามือไปช่วยจับ ป้องกันการบาดเจ็บแล้วเอาเท้าซ้ายวางที่พื้นเท้าขวายกขึ้นมาวางที่ขาซ้ายนะคะให้ตะตุ่มตรงกับหัวเข่าทั้งสองข้าง ถ้าเท้าซ้ายอยู่ใกล้สะโพกให้ดึงออกมาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ บริเวณขาด้านในจะเป็นช่องสามเหลี่ยมนะคะนั่งให้เต็มกระดูกรองนั่งนะคะ วางมือไปด้านหน้าหายใจเข้า หายใจออกเดินมือไปช้าๆค่ะให้อกวางอยู่ที่เข่า ถ้าหน้าผากถึงพื้นได้ถึงพื้นนะคะแต่ถ้าถึงพื้นไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ แล้วค่อยๆเดินมือกลับมาช้าๆค่ะวางมือข้างลำตัวค่ะหายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นสูงยืดลำตัวขึ้นหายใจออกค่อยๆลดมือซ้าย วางข้างลำตัวห่างลำตัว1 ฟุตค่ะหายใจเข้ายืดลำตัวหายใจออกค่อยๆงอศอกซ้ายลงอย่าคว่ำลำตัวนะคะใช้วิธีการงอศอกค่ะ เดี๋ยวมองที่มือขวา ให้ข้อศอกตึงไว้นะคะจะช่วยยืดบริเวณเอวสะโพกต้นถึงท้อง และด้านข้างลำตัวค่ะหายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นมา อย่าเกร็งคอนะคะหัวไหล่ห่างหูค่ะหายใจออกมือขวาวางห่างลำตัว1 ฟุตนะคะ หายใจออกค่อยๆลดศอกขวา มือ วางไว้นะคะศอกขวาไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะคะแล้วแหงนหน้ามองขึ้นหาเพดานค่ะศอกตึงค่ะ หายใจเข้าค่ะยกมือทั้งสองข้างขึ้นค่ะ หายใจออกลดลงผ่อนคลายค่ะ ขาขวายกข้ามขาซ้ายไปค่ะ ขาซ้ายดึงเข้ามาใกล้สะโพกค่ะ อย่านั่งทับส้นเท้านะคะดึงส้นเท้าออกมาข้างๆค่ะมือซ้ายกอดเข่าขวาไว้ค่ะ แล้วเหยียดแขนซ้ายไปด้านหน้าค่ะ มือซ้ายกอดเข่าขวาไว้ค่ะ แล้วเอามือขวาวางไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้าออก มองข้ามไหล่ขวาไปนะคะต่อไปเราเปลี่ยนข้างนะคะเอาขาขวาขึ้นด้านบนเอา ขาขวาวางไว้ด้านล่างเอาขาซ้าย ตะตุ่มต้องตรงกันกับหัวเข่านะคะ ให้ตั้งฉากนะคะตะตุ่มอยู่ที่หัวเข่านะคะกระดูกรองนั่งอยู่ แนบชิดติดพื้นนะคะหายใจเข้าวางมือไว้ที่พื้นค่ะ หายใจเข้าค่อยๆเดินมือออกไปด้านหน้าค่ะกดคางที่อกหน้าอก แตะที่ขานะคะ วางหน้าผากลงที่พื้นค่ะพร้อมลมหายใจเข้าออกสบายๆค่ะหายใจเข้าค่อยๆยกเดินมือกลับมาค่ะ วางแขนทั้งสองข้างข้างลำตัว หายใจเข้ายกมือขึ้นเหยียดตัวขึ้นค่ะ ตอนจังหวะที่เหยียดตัวขึ้นดึงตัวขึ้นด้วยนะคะ แต่ลดไหล่ลงนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกลดมือขวาวางไว้ด้านข้างลำตัว หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกงอศอกขวาลงค่ะ แหงนหน้ามอง ข้ามแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะเหยียดแขนตึงนะคะ อย่าคว่ำหน้าลงนะคะ ใครศอกไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะคะ ใครได้น้อยก็ค้างไว้เท่านั้นค่ะ สะโพกต้องกดให้ถึงพื้นนะคะ สะโพกซ้ายต้องชิดพื้นนะคะ พยายามให้สะโพกทั้งสองข้างแนบชิดติดพื้นนะคะท่าน แล้วหายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นยืดตัวอีกครั้งนึงค่ะ หายใจออกลดมือซ้ายลงวางข้างลำตัว หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกงอศอกซ้ายลงพื้น เอียงตัวไปทางด้านซ้าย หายใจเข้าค่ะ สะโพกยังต้องติดพื้นอยู่นะคะเวลากางข้างนะคะ หายใจเข้าหายใจออกยกมือขึ้นค่ะ หายใจออกผ่อนคลายค่ะ เท้าขวาดึงมาใกล้สะโพกค่ะ มือขวากอดขาซ้ายไว้นะคะ กอดให้แนบชิดติดตัวนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกมองตามมือซ้าย บิดตัวตามมือซ้าย มองข้ามไหล่ซ้ายไปนะคะ สะโพกยังต้องติดอยู่พื้นทั้งสองข้างนะคะ ไม่ยกสะโพกขึ้นนะคะ กระดูกรองนั่งทั้งสองข้างก็แนบชิดติดพื้นไปนะคะ หายใจเข้าค่ะ กลับมาหน้าตรงค่ะ หายใจออกลดลงผ่อนคลายค่ะ เหยียดเท้าออกค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ เป็นท่าปัจฉิโมตนาสนะนะคะ เอามือไปจับที่ปลายเท้าค่ะ ใครจับไปถึงปลายเท้าแล้วเข่างอนะคะ ให้จับที่ข้อเท้าหรือน่อง หรือเข่าก็ได้นะคะ เราจะยืด หลังต้นหลังขาด้านหลังเท้านะคะ เพราะฉะนั้นเข่าเราจะต้องไม่งอนะคะ หายใจเข้ายืดอก หายใจออกงอศอกลง เอาเท่าที่เราได้นะคะ กดคางชิดอกค่ะ สำหรับคนที่ไปต่อไม่ได้อยู่กับลมหายใจตัวเองนะคะ ใครที่ไม่ไปต่อได้ให้ลดอกลง ถ้าศีรษะวางติดน่องได้วางที่น่องเลยนะคะ ให้ทำไปเดี๋ยวจะติดเองนะคะ หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวขึ้นค่ะ หายใจออกวางมือลงค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะค่อยๆฝึกนะคะ เดี๋ยวจะสามารถทำท่าได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เอาเท่าที่ร่างกายไหวนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ